มีด มีดบ่ มีดน่ะมีได้เอามา เอานะ อ๋อ พี่ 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 อยู่กกนี้ เอาอันนั้นก็ได้ เอาลิ้นยางมาซ้อเอาก็ได้ เออ ลิ้นยางใหม่อยู่ละมองหัน ลิ้นยางปาดเอาก็ได้ โอ้ มื้อนี้ประเทศป่าหม้อผีลึก ตาย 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 เนาะ พู้นน่ะ สิเลยอีก พู้นน่ะ โอ้ย ตาย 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 ตะเว็นเที่ยง หม่องนี้ไม่ได้ฉีดยา หม่องนี้ หม่องนี้บ่ได้ฉีดยา หม่องนี้ อื้อหือ